สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการสร้าง QR Code อย่างง่ายนะครับ โดยปกติแล้วการสร้าง QR Code เนี่ยเราก็จะไป Copy ยู อาร์ แอล หรือว่านะครับลิงก์ที่เราจะต้องการให้ไปเปิดนะครับ แล้วก็ไปเปิดเว็บไซต์นะครับที่ให้บริการสร้าง QR Code นะครับ แล้วมันก็จะสร้าง QR Code ออกมาให้เราแล้วก็ไปเซฟเอานะครับ แต่ในคลิปนี้จะมาแนะนำนะครับคำสั่งบรรทัดเดียวก็สร้าง QR Code ได้นะครับ เดี๋ยวคำสั่งนี้จะโพสต์ไว้ใต้คำอธิบายคลิปสอนก็แล้วกันนะครับ วิธีการทำอย่างไรนะครับ เราจะได้ QR Code มานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เลือกว่านะครับ เราจะให้ผู้เรียนนะครับ หรือว่าคนที่จะมาสแกน QR Code ของเราเนี่ยเปิดอะไรขึ้นมานะครับ อย่างเช่นผมต้องการให้เปิดเว็บไซต์นี้ขึ้นมา ผมก็แค่ไป copy ยู อาร์ แอล นะครับคลิกขวาคัดลอกนะครับ ลิงก์ที่เราจะต้องการให้เปิด จากนั้นนะครับเราแค่นะครับเอาลิงก์นั้นนะครับมาวางต่อบรรทัดตรงนี้นะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็ paste นะครับ จากนั้นให้ทำการคัดลอกทั้งหมดนี้นะครับ คลิกขวาคัดลอกโค้ดคำสั่งทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็เปิด ยู อาร์ แอล แบบนี้ขึ้นมาว่างเปล่าเลยนะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็วางลงไปนะครับ กดปุ่ม Enter นะครับ กดปุ่ม Enter แล้วรอสักครู่นะครับอ่าเราก็จะได้ QR Code ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการนำรูปภาพนี้ทำการเซฟเป็นรูปภาพเก็บไว้ที่เครื่อง เราก็แค่คลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือกบันทึกเป็นรูปภาพ แล้วก็นำรูปภาพนี้ไปใช้ประโยชน์นะครับ เช่นนำไปใส่ในเว็บไซต์ของเรานะครับ เอาไปแปะใน ไลน์ ใน Face นะครับ หรือว่าปริ้นออกเป็นกระดาษก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อว่า QR Code นี้คืออะไรนะครับ แล้วก็กดเซฟแค่นี้นะครับเราก็จะได้ QR Code ของเราไปใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้ถ้ามีคนมาสแกน QR Code ของเรานะครับ มันจะไปเปิดเว็บนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ อันดับแรกเราก็จะเปิดมือถือของเราขึ้นมานะครับ หยิบมือถือของเราขึ้นมา จากนั้นก็จะใช้ ไลน์ นะครับ ก็คือใช้แอป ไลน์ นะครับ เปิดแอป ไลน์ ขึ้นมาเพื่อจะไปสแกนนะครับ จากนั้นก็ไปที่เพื่อนนะครับ ไปที่เพื่อน แล้วก็มาที่เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็มาที่ QR Code นะครับ แตะเข้าไปที่ QR Code อ่า เสร็จแล้วเราก็ส่องไปที่ QR Code นะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นผลการสแกนนะครับ แล้วเราก็แค่แตะไปที่เปิดนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ พอเปิดเสร็จนะครับ มันก็จะเปิดลิงก์นะครับ ที่เราทำ QR Code ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วในมือถือของเรา เห็นไหมครับ ง่ายๆเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า เราก็ได้มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะมีนะครับเว็บไซต์นะครับ Facebook YouTube หรืออะไรก็ตามที่เราต้องการนะครับ ให้เขาเปิดไปดูนะครับ เราก็เอาลิงก์มาแปะได้เลยนะครับ หรือแม้แต่การทำแบบประเมินนะครับ แบบฟอร์มอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สร้างฟอร์มเสร็จ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ส่งอย่างนี้นะครับ พอกดส่งเสร็จเราก็มาที่ลิงก์นะครับ ตรงนี้เราก็คลิกลงไป จากนั้นนะครับอาจจะตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงนะครับ ติ๊กลงไป คลิกขวาคัดลอกนะครับ พอเราได้ลิงก์ของฟอร์มเรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่โค้ดของเรานะครับ อันเดิมก็คือ เอช ที ที พี ตรงนี้นะครับ เราก็จะลบของเก่าออกนะครับ แล้วก็ลบออก แล้วก็วางลิงก์ตัวใหม่ลงไปนะครับ คลิกขวาวาง จากนั้นคัดลอกทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็นะครับวางลงไปแทนของเก่านะครับ คลิกขวาวางนะครับ กด Enter หนึ่งครั้ง เราก็จะได้ QR Code ตัวใหม่มานะครับ จากนั้นก็เซฟนะครับ บันทึกเป็นรูปภาพนะครับ หรือคัดลอกไปใช้นะครับ หรือนะครับขึ้นจอโปรเจคเตอร์นะครับ จากนั้นก็ให้ผู้เรียนนะครับเปิดไลน์ขึ้นมานะครับ แตะไปที่สแกน QR Code นะครับ แล้วก็เอามาส่องนะครับ พอส่องเสร็จก็กดเปิดนะครับ พอกดเปิดเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นการโหลดเปิดฟอร์มขึ้นมานั่นเอง เห็นไหมครับ ง่ายๆเองนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ สร้าง QR Code นะครับ ด้วยคำสั่งแค่บรรทัดเดียวนะครับ โดยเราไม่ต้องไปอาศัยเว็บไซต์อะไรๆก็ได้นะครับ โดยใช้คำสั่งนี้นะครับ จะให้เป็น QR Code ไปเปิดอะไรก็ได้นั่นเองนะครับ ยังไงก็ไปลองทำดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ